เอ่อ ขอคัดกันคัดกันครับ
กระทุ่มแบนที่ว่าเล็กก็ไม่เล็กอย่างที่คิดนะคะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบพี่ดมแบนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาสัมภาษณ์กิจการเกี่ยวกับผ้าขนหนูนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นของเพื่อนพี่เจี๊ยบเองนะคะ อยู่บริเวณโรงพยาบาลกระทุ่มแบนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าเราจะได้ข้อคิดดีๆ อะไรเกี่ยวกับกิจการนี้ค่ะ
สวัสดีครับนิวบ้านผ้าขนหนูนะครับผมหน้าร้านตั้งอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ
กิจการ บ้านผ้าขนหนูอันเนี้ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ถ้านับจากในเพจที่บ้านผ้าขนหนูนะครับก็สิบสองปีแล้วครับแล้วก็ที่ขายผ้าขนหนูมาก็เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
บ้านผ้าขนหนูนี้นะคะ เป็นเจ้าแรกๆของใน Facebook เลยนะคะ ช่วงนั้นนี่จะบูมมากสั่งของขนของกันแต่ละวันนี่เยอะมากเลยค่ะ พี่นิวมีจุดแข็งอะไรคะที่ทำให้บ้านผ้าขนหนูเนี่ยอยู่มาได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ
ก็ที่นี่อาจจะเป็นรวมเหมือนรวมทุกอย่างเลยรวมผ้าทุกอย่างเลยระหว่างผ้าไทยผ้าจีนผ้าโรงงานมีหมดตั้งแต่ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวแล้วก็รับปักด้วยนะครับผมปักผ้าเป็นลายบริษัทหรือว่าเป็นของชำร่วยของเราไหว้ก็ทำครับ
ของชำร่วย พี่นิวใช้กลยุทธ์ใดๆคะที่ทำให้ลูกค้าอุดหนุนพี่นิวมาได้ถึง ยี่สิบ ปี
ก็ความจริงใจครับเรามีอะไรเราบอกลูกค้าหมดเรา support ลูกค้าเราช่วยเหลือลูกค้าไม่ว่ามีปัญหาอะไรของส่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถติดตามให้ลูกค้าได้
อ๋อ อันนี้ก็เลยทำให้ลูกค้ากลับมาอุดหนุนบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าประจำด้วยครับ
ยังไงก็ให้พี่นิวฝากร้านบ้านผ้าขนหนูอันนี้หน่อยค่ะ
ก็ผมขอฝากบ้านผ้าขนหนูนะครับผมยังไงก็สอบถามกันได้ครับยินดีบริการครับขอบคุณครับ